นน่ะ
น้าหน่อยเฮ็ดมันมันเบาแหม
อืม
ร้านร้านอื่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เบาแหม
บ่เบาแม่นบ่ ตัดพอแล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดหนังแบบว่าบ่หมดจั่งซี้น่ะ
เออ
มันเป็นยังยังหนักแล้วบัดนี้
บ่บ่เบิด ก็บ่ บ่ บ่แคะให้มันเบิด
มามาทาแล้วแล้วมาทาอีกนี่มันก็แฮ่งแต่หนักมือแม่นบ่ล่ะ
อืม อา
แต่ว่ามีร้านหนึ่งอยู่ อั่น อยู่อยู่นาเสีย
อืม
แต่บ่ทันถึงถึงน้าหน่อยดอกแต่ว่าเออก็ก็โอเค
จ้า
<laughs> ก็ไปได้นะเออพอทุเลาได้
พอทุเลาได้เออ เออ
มื้อหนึ่งเลาเฮ็ดเลือดออกเนาะ
แก้ขัดได้
อี๋เจ้าจะมาอีกจักเที่ยเด้อพะนะข้อยย้านพะนะ
<chuckles>
โอ๊ยร้านประจำว่าแม่นคักอยู่แล้วเพิ่นทั่งออกให้ว่าจั่งซี้แหล้วมันปวดแหมน้าหน่อย
เออ เออ
อันนี้เฮ็ดพอทุเลาเนา
ให้เอาหนังเนาะ คันหนังบ่ออกมันก็ปวดเดะป่า
แม่นจ้ะ บ่บ่ออกมันก็นั่นแหละ เขาเทิงเฮ็ดเทิงเสียวเทิงย้าน <laughs>
<chuckles> ลางคนบ่กล้าตัดซี้นะป่า
บ่เพิ่นว่าแฮ่งแฮ่งแฮ่งตัดแฮ่งแต่นั้นเอ้ามันแม่นแหล้ว
เออ เออ บ่เอาออกมันก็บ่แล้วเนาะจั่งเราเคยตัดเนาะ
มันบ่เอาออก มันก็บ่แล้วมันเป็นจั่งใดล่ะก็เลยว่าจั่งซี้
เออ อืม สีสวยค่ะ
สวยอยู่
สีงามจ้ะ คล้ายคล้ายมันเป็นสีโอวัลตินไหมป่ะ
อืม สีกะปิ
แม่น สีกะปิโอวัลตินงาม
คันให้ทาแบบแบบจั่งซี้นี่บ่ได้โดนเดะบัดนี้
<chuckles> บ่มั่นใจ
คราวแม่นคราวคราวเดียวก็ อั่น อยากแกะออกนะ
เออ มัน เฮ้ย มันเป็นจั่งใดล่ะป่า มันเป็น มันเป็นบ่ลึงมือเรา
แม่นแม่นจ้ะ
มันก็งามอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็น
มันมัน
มันเราเป็นบ่
มันบ่คือจั่งสีหมู่นี้แหม
นั่นเรา แม่น สีหมู่นี้มันได้โดน ทาแล้วมันงามโดนตั่ว สีหมู่นี้
ถึงสีดำมันมันก็บ่ได้ดำ
ทาแล้วมันงามโดน แม่นบ่
น่าเกลียดจั่งซี้นะ
มัน มันสิเป็นเฮ็ดให้
มันขัดสีผิวนำ
โดนไปมันก็เป็นเฮ็ดให้เราผิวขาวเดะ
จ้ะ
มันก็สวยเดะ อืม
เอ้า แล้วเล็บ อือ ตีนนี่บ่ได้นั่นเลยเดะ ลอกให้มันลอก
เออ
ออกเองเลย
มันออกโลดแล้วติ สีงามจ้ะ สี สีกะปิ สีโอวัลติน
อยู่ว่าสันก็แพงโพดเนาะ
แม่น
เล็บสีเล็บ
จ้า
ใช่ก็ก็